เพราะว่า ฝากซื้ออาหารให้
ฮะ
ป้าแตนฝากซื้ออาหารให้
<laughs>
ดูอยากออกมานำ
อยากจะมีส่วนร่วมทุกอย่างเลย
อยากมีส่วนร่วม อธิษฐานได้เจอคนเด้อ
ยังไง
บักเมือด เจ้ามาให้เวียกให้งานเด้อมาแลกกันเด้อ
จากเอ็ดเวงานนอนนอนกระดักกระดอ
อย่าทำอย่างนี้ เขาบอกเธอรอด
โอ้ย ไม่ได้ หงายท้องพองแรงแล้ว
หงายท้องแล้ว
ไม่ได้ได้แต่ตัวเดียวนี่ละ
ใช่เหรอ
แหม
เธออย่างงายอย่างนี้สิ ฟื้นแล้ว แม่ค้าบอกว่าเธอไม่ตาย
เออไม่ค้าเราจะขายเนาะ บ่ตายบ่ตายอยู่แล้ววะ
โอ้ยนิ่งแล้ว
นิ่งแล้วตัวนี้นี่ไปตัวนี้น่านน่านน่านเห็นบ่
อ้า
ออกไปแล้วหนึ่งตัว
น่านแม่ปลาบู
ว
เร็วๆเข้า
ทอง
ฟื้นเร็ว
ไปไป
นี่ตอนนั้นไปแล้วเรียกเพื่อน
ตามเพื่อนไปแล้ว
ตามเพื่อนเลย
เดี๋ยวมันต้อง ปั๊มหายใจก่อน
คือเรียกอะไรนะแต่ชีพจร
ต้องกระดุกกระดิกไง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ฉันทำเธอลงน้ำแล้ว เธอตื่นแม่
แม่ปลาบูแม่ปลาบู
ตาเธอไม่ลืมเลย
อืม
รถปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะจัง
เร็วเข้า
อืม
อยากหงายแบบนี้
ไม่ได้เลยป่าเอ้ย
โอ้ยตายตัวหนึ่งบ่อยู่ตัวนั้นมันแห้งตัวนี้ไม่โดนน้ำไงในกระมังเขาน่ะ
อืม
อื
อืม
ม
ในกระมังเขาไม่โดนน้ำมันแห้งข้างบน
อืมตัวนึงมันมันไปแล้ว
แต่ไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว งั้นตัวนี้ก็คงต้องเป็นอาหารเราแล้วแหละ
อืม
จำเป็นแล้ว
เขามีอะไรนะเขามีบุญแค่นี้
อืม
มีบุญแค่นี้
เออ
เดี๋ยวกินน้ำเข้าไปก่อน
อืม
หงายอยู่ดี
อืม
โอ้เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ไม่ได้
ให้ยาชีพจัดการแล้ว ได้ตัวเดียว
อ๋อสวยจัง ดูใบก็เป็นใบด่างด้วยนะ
มันก็ขุดมันน้ำมูลนี่แหละ มันก็มีตั้งหลาย
เออ
พัน FC ซื้อมาให้นะ
งามมากเลย
เอานี่มาคุกไว้มัน
สวัสดีรอบค่ำนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม เสือพาไปนะฮะเนื่องจากว่า นะวันนี้มีรำนะฮะ ก็เลย นะฮะมืดนิดหนึ่งนะฮะการที่จะพา นะสองแม่ลูกเข้าคอกนะฮะอาจจะเลทกว่าจากทุกวันนะไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับผมนะครับ เอ๊ะทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ย นี่เปิดแฟลชแล้วสว่างขึ้นแล้ว ไม่หน้าหนาวมันมืดไว ยังไม่ถึง6 โมงก็จริงแต่มันมืดเหมือนประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อผักบุ้งตรงข้างๆครัว โอ้ยก็เลยวิ่งไปกินยอดผักบุ้ง นึกว่าวิ่งไปไหนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ย เอาแวะกินหญ้าบ้านอาชิบ้านย่าชิก่อน <laughs> ไปไหนบุญรอด
มานี่ รอด
โอ้
รอดมารอดมารอดมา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  คอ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 
อ้าว ปกติตอนเย็นจะเจอถังเงินถังทอง
เขาจะวิ่งมารับ
วันนี้ก็เลยเงียบไปเลยเนาะ โอ้ไฟสว่างอยู่คอกวัวเต็มอัตราเลย <laughs> สว่างโคโล่แล้วนะ สว่างรอแล้วนะ
สวัสดีนะคะ FC ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ทั้งที่มืดมืดไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ฟังเสียงเอาเด้อ ก็เห็นอย่างดอกมันมืด
ไฟสว่างยังกับเวทีหมอลำนะ
ขนาดงัวก็ยังในงมเอาพี่น้องเอ้ย
อย่า อย่า
ใส่ก็ใส่ผิดดูดิ โอ้
เคยที่ไหนเรา ไม่ ไปก่อไฟ
มาหาไม่มีเลยแห้ว
วันนี้
แห้วเลยเหรอลูก
วันนี้น่ะนี่เนอะ วันนี้งดอาหารเย็นอ้วน
เดี๋ยวกินอดเนาะ
อ๋อนั่นไงหญ้ารูซี่ที่มันโตแล้วไง
เอาเกี่ยวไปให้มัน
เกี่ยวให้หน่อยนึง
ไหนล่ะเกี่ยวนะ
พอได้อุ่นใจเนาะ
มันมีอยู่นะมันเริ่มสวยแล้ว
เกี่ยวอยู่ในตะกร้าค่อยปุ้น
ว้าวไปทัว
อยู่สิเหรอ
ตะกร้าหน้าบ้านพู้นแหล้วคอยย่านคอยลืมอีกเนาะ
นั่น
เมื่อคืนนี่คอยลืมยังไงล่ะ จุดหาจนสามรอบผมต้องไปหาทั้งคุณทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งคุณ
เดี๋ยวก็ตามหาตะกร้าเดี๋ยวก็ตามหาโทรศัพท์
ตี 4ค่อยมาแล้วค่อยไม่กล้าเข้ามาค่อยก็ย่านค่อยก็ซอง
มาจุด ฟืนเอาฟืนมาใช้ไฟอีกไหนล่ะ
ไปอยู่คุณ
เตาใช้อีก
เอาเกลือให้มันกินกินไหมเสือ
เดี๋ยวลองดู มันหยิ่งมานานแล้ววันนี้ต้องกินฟางแล้วนะ โอ้บัวอื่นเขากินฟางอันนี้อะไรเลือกกินแต่หญ้าอ่อนๆฟางไม่ยอมกิน อ้าวบุญรอด มาทางนี้อ้าวกินเลยลูกกินเลยแม่ไม่เห็นแล้วแล้ว บุญเหลือบุญเหลือมาหัดกินฟางบ้างเนี่ย ฟางใหม่ๆอ่อนๆเนี่ยอย่าหยิ่งนักเลย มันดมแล้วก็ทำสะบัดหูสะบัดตาใส่ มันไม่กินมันหยิ่งมากเลยวัวอะไรไม่กินฟาง
เมินเลยบอก
เออ
ไม่กินฟางก็ถือศีลอดอยู่แล้ว
ถ้าเองไม่กินมันก็ไม่มีอะไรกินนะ
ก็นั่งไงก็เกี่ยวหญ้านั่นไง ให้มันกินคนละกำ
โอ้ย
ให้มันกิน
เอาใจยากนะวัวเนี่ย
ให้มันกินคนละคำ เดี๋ยวเราจะเก็บฟืนก่อน
โอ้ทำที่นอนให้ใหม่เอกนี่ กองแกลบเต็มเลย นอนสบายเลยหน้าหนาวจะได้อุ่นๆเนาะ
เอา ก่อไฟให้แล้วติดบ่รู้แล้ว จะติดให้ไหมเนี่ย ไม่มีเวลาเลย เวลาหมดก่อน
เออหนีเด้อหนีเด้อ
นี้หยัง
ไหนที่หนีกันหนีเด้อ
เออ
เด้อ
เออ โอ้โห เล่นด้นใหญ่เลยบอก
เออ
เอาเข้ากลางเลยสิพี่เสือ
นี่เหรอ
เอ้ย มันติดหรือเปล่า
คือมือใครดังล่ะ
ฝีมือหนู
ถ้าหนูดังไม่น่าจะติด
ฟางมันดับก่อนใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด โอ้มาแล้วมา พับไว้ ให้มันเป็นควันก็ได้ ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้
เดี๋ยวจะหน่อยก็ได้แดกดอก
เมื่อไหร่จะติดเนี่ย ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ปุ๊ลูกมากินแล้วปุ๊ลูกมากินฟางแล้ว
มันกลัวอดอาหารเลย
แต่แม่มันยังยิงอยู่
เราไปมันก็เรียก
ขนาดใบหญ้าคาแก่ๆค่อยเกี่ยวนะลูกมันกินไปหมดเลยนะ
เสือเอาฟางตรงนั้นมา ตัวนี้มันไม่ติด นั่นละตรงนั้นนะ
น้ำมันไหมมีน้ำมันก๊าซอ่ะ
โอ้ทำไม่เป็นเดี๋ยวมัน
พรึบใส่เหมือนดาด้าวันนั้น
แน่นอน ขึ้นมา ขึ้นมา จงติดจงติด เสือดึงไว้ให้มันนี่
อะไร
เอ้า นี่
เอา เอา กินกินกิน เอา
น่าเห็นไหม รับรับรับ เอาละเอามาก็เอาได้เสื้อเจ้าละเปื้อนละค่ะ
ให้เราทำอะไร
หานี่หาฟืน หาฟืนอีก โอเคนะคะเอาวัวเข้าเรียบร้อยแล้วแม่ดาก็ไปเอาฟืนมานะคะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
หมอกัดข่อย
กดไลค์กดแชร์
โอ้ยหมดเยอะมากเลยเต็มขาเลยตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
หมอกัดข่อยพี่น้องเอ้ย อันโทรศัพท์ข่อยกับหมุน
โอ้แถวนี้ค่อยไล่ไม่ได้เลยมันไม่มีคลื่น คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับนี่คือคลิป number 10 ของวันนี้แล้วนะครับ